สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันอยากถามน้องๆว่าวันนี้น้องๆตื่นกันกี่โมงพี่แป้งชมเนี่ยอยากถามความคิดเห็นของน้องๆนะคะว่าน้องๆคิดว่าปีนี้เนี่ยของฟรีที่เกี่ยวกับฮาโลวีนเนี่ยมันน้อยไหมพี่แป้งชมสังเกตว่ามันน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆจะเป็นหมวกฮูดฮาโลวีนนะคะบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะมันคล้ายๆหัวฟักทองที่มีแบบเขาซาตานอยู่ด้านหลังนั่นเอง และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่3,000 ชิ้นเท่านั้นบอกเลยวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะ และเมื่อน้องๆใส่มาบอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจว่าได้ของฟรีนี้ยังไงบ้างข่าวแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องหันหลังนะคะ หรือโดดลงมาข้างล่างก็ได้นะน้องๆจะเจอตัวละครอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นตัวละครนูบนะคะที่จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ของเรานะคะให้น้องเนี่ยเดินไปคุยกับเขาได้เลยค่ะจากนั้นให้น้องทำการกด E นะคะเพื่อทำการคุยกับเขาน้องๆจะเห็นว่าตอนนี้มันมีเวลานับถอยหลัง cooldown นั้นหมายความว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเข้ามาเช็คอินนะคะ map นี้ทั้งหมด 7 วันนะคะ อย่าลืมนะ 7 วันนะคะ เข้ามาทุกวันในเวลาเดิมๆของน้องๆที่น้องเข้าไปเมื่อวานนะคะ มากดคุยกับเขา 7 วันน้องๆจะได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ